สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำ ตอนนี้กำลังอ่านประวัติพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ ซึ่งหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านได้บันทึกจากคำที่หลวงปู่มั่นเล่าให้ท่านฟังนะคะ ในตอนที่แล้วก็มาถึงตอนสถาปนาพระธาตุพนม พระอาจารย์เสาได้พาหลวงปู่มั่นและสามเณรอีกรูปหนึ่งเดินธุดงค์ไปจนไปถึงพระธาตุพนม ซึ่งในขณะนั้นมีแต่ต้นไม้ปกคลุมอยู่เต็มไปหมด เหลือแต่เพียงยอดพระเจดีย์เท่านั้น และตอนกลางคืนประมาณ สี่ห้า ทุ่มก็จะปรากฏมีแสงสีเขียว เท่ากับลูกมะพร้าว แล้วก็มีรัศมีสว่าง ผุดออกจากยอดพระเจดีย์ลอยไปจนสุดสายตา และพอถึงเวลาตีสามตีสี่แสงนั้นจะลอยกลับมาจนถึงองค์พระเจดีย์แล้วก็หายวับเข้าองค์พระเจดีย์ที่พระธาตุพนมไป พระอาจารย์เสาท่านก็พูดว่าที่พระเจดีย์นี้ต้องมีพระบรมสารีริกธาตุอย่างแน่นอน เราก็มาฟังเรื่องต่อกันเลยค่ะ พระอาจารย์มั่นท่านเล่าเรื่องราวของการสถาปนาพระธาตุพนม โดยท่านได้ชักชวนญาติโยมทั้งหลายในละแวกนั้น ซึ่งก็มีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน และส่วนมากก็เป็นชาวนา ได้มาช่วยกันถากถาง ทำความสะอาดรอบบริเวณองค์พระเจดีย์นั้น ท่านได้พาญาติโยมทำอยู่เช่นนี้ถึงสามเดือนเศษๆ จึงค่อยสะอาด เป็นที่เจริญหูเจริญตามาตราบเท่าทุกวันนี้ เมื่อญาติโยมทำความสะอาดเสร็จแล้ว ท่านอาจารย์ก็พาญาติโยมในละแวกนั้นทำมาฆบูชา ซึ่งขณะนั้นผู้คนแถวนั้นยังไม่รู้ถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแต่อย่างใด ทำให้พวกเขาเหล่านั้นเกิดศรัทธาเลื่อมใสอย่างจริงจัง จนได้ชักชวนกันมารักษาอุโบสถ ฝึกหัดกรรมฐานทำสมาธิกับท่านอาจารย์ จนได้ประสบผลตามสมควร การพักอยู่ในบริเวณของพระธาตุพนมนี้ ทำให้จิตใจเบิกบานมาก และทำให้เกิดอนุสรณ์รำลึกถึงพระพุทธเจ้าได้อย่างดียิ่ง ท่านอาจารย์มั่นได้เล่าต่อไปว่า ก่อนท่านจะกลับประเทศไทย ท่านเป็นโรคริดสีดวงจมูกประจำตัวมานาน โรคนั้นมักจะกำเริบบ่อยๆ จึงทำให้ท่านกำหนดเอาเวทนาเป็นอารมณ์ ด้วยอำนาจแห่งความเพียรที่ท่านกำหนดเอาเวทนาเป็นอารมณ์อย่างไม่ได้ท้อถอยนั้น วันหนึ่ง จิตของท่านได้รวมเป็นอัปปนาสมาธิ ขณะที่จิตถอยออกจากอัปปนาสมาธิแล้ว ได้ปรากฏความรู้ที่น่าอัศจรรย์ขึ้นมาว่า โรคนี้เป็นโรคที่เกิดขึ้นมาจากกรรมในปัจจุบัน เนื่องจากได้กระทำกรรมไว้ และเมื่อได้พิจารณาตามรูปเรื่องจนเห็นสมจริงตามความรู้นั้นทุกประการแล้ว จิตก็รวมลงเป็นอัปปนาสมาธิอีก คราวนี้ปรากฏว่ามีอีกาตัวหนึ่งมาจับอยู่บนศีรษะ แล้วมันก็เอาจะงอยปากจิกกินจมูกของท่านจนหมดไป ตั้งแต่นั้นมาโรคริดสีดวงจมูกของท่านก็หายเป็นปกติ นี่เป็นการระงับความอาพาธด้วยธรรมโอสถเป็นครั้งที่สอง จากนั้นท่านทั้งสามก็ได้ออกเดินทางจาริกต่อไป และแสวงหาความสงบตามป่าดงพงพีไปเรื่อยๆ โดยมุ่งหวังเพื่อบรรลุธรรม แต่ก็ยังไม่สมความตั้งใจไว้ ต่อมาพระอาจารย์เสาก็พากลับจังหวัดอุบลราชธานี อันเป็นถิ่นเดิมของท่าน ตอนธุดงค์แสวงหาธรรมะต่อไปในประเทศพม่า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ความไม่หยุดยั้ง มุ่งหาความจริงเพื่อจะต่อสู้กับกิเลสโดยทุกทางของพระอาจารย์มั่น เป็นไปอย่างไม่คอยเวลา แม้จะต้องใช้เวลาปีแล้วปีเล่าในการมุมานะ แทบว่าจะหมดหนทางอยู่แล้วก็ตาม แท้จริงพระธรรมคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนาก็ยังไม่ได้เสื่อมคลายไปไหนเลย มีแต่การที่จะหยิบยกขึ้นมาปฏิบัติให้ได้ผลเท่านั้น เพราะท่านอาจารย์มั่น ท่านต้องการแสวงหาความจริงที่ไม่มีความวิปริต ท่านเองปฏิบัติ พระอาจารย์พาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งแนะแนวทาง แต่ยังรู้สึกตัวเองว่ายังไม่พบความจริง ยังไม่เป็นที่พอใจ ท่านเล่าให้ผู้เขียนฟังซึ่งขณะนั้นพักอยู่ที่บ้านนาศรีนวล ตำบลหนองเหียน อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ในโอกาสที่ผู้เขียนกำลังถวายนวดเป็นประจำ คือในตอนเช้าหลังจากฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ก็เริ่มนวดถวายไปจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ตอนกลางคืนหลังจากเดินจงกรมแล้ว สองทุ่มเศษ ถวายนวดจนถึงห้าทุ่ม หรือกว่านั้นโอกาสที่เล่าถึงการไปธุดงค์ที่ประเทศพม่าครั้งนี้ ผู้เขียนสนใจเป็นพิเศษว่าเราอาจจะมีโอกาสไปสักครั้งบ้าง จึงทำให้ผู้เขียนพยายามจดจำการเล่าของท่าน ซึ่งท่านเองอาจจะรู้จักใจของผู้เขียนที่มีความสนใจและตั้งใจ ท่านจึงเล่าให้ฟังโดยละเอียดถี่ถ้วน ใช้เวลาหลายวัน และผู้เขียนเองก็พยายามซักถามท่านอยู่เสมอจึงทำให้เกิดรสชาติขึ้นมาก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยห้าสิบสี่ ท่านอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ ท่านก็ได้พบเพื่อนสหธรรมิกอีกหนึ่งรูป และมีชื่อว่ามั่นเหมือนกับชื่อของท่าน แต่ปัจจุบันท่านรูปนั้นยังมีชีวิตอยู่ โดยเป็นเจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม อำเภอปทุมวัน กรุงเทพมหานคร มีสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ คือพระเทพมงคลปัญญาจารย์ ปัจจุบันที่หลวงพ่อวิริยังท่านกล่าวถึงก็คือตอนที่ท่านเรียบเรียงเรื่องนี้คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะ ท่านอาจารย์มั่นกับท่านเจ้าคุณเทพมงคลปัญญาจารย์ได้ปรึกษาหารือกันว่า เราจะต้องถวายชีวิตแด่พระพุทธศาสนา เดินธุดงค์แสวงหาที่วิเวก เมื่อตกลงสละชีวิตร่วมกันแล้วก็ออกเดินทางต่อไปโดยไม่มีจุดหมาย ไม่ว่าสถานที่นั้นจะเป็นประเทศอะไร จะต้องมีหนังสือเดินทางข้ามแดนหรือไม่ก็ตาม เพราะถือเอาการอยู่ป่าเป็นสำคัญ เห็นที่ไหนเหมาะดีก็อยู่ทำความเพียรไป แต่พอจะเกิดความเคยชินก็เดินทางต่อไปอีก เมื่อท่านทั้งสองเดินทางข้ามภูเขาไปแต่ละลูกแต่ละลูกนั้น เป็นภูเขาที่สูงชัน น่ากลัวทั้งสิ้น ขณะที่ไปพบแต่พวกชาวเขาพูดกันไม่รู้เรื่อง ท่านเล่าว่า ดีมากที่ไม่รู้ภาษากัน มีแต่เพียงว่าเขาให้อาหารแก่เราพอประทังชีวิตก็พอแล้ว ในขณะที่ท่านทั้งสองกำลังเดินทางข้ามภูเขา ลูกแล้วลูกเล่า ก็ถึงเมืองหางเขตพม่า พวกชาวบ้านเป็นไทยใหญ่ ส่วนมากพวกเขาพอรู้ภาษาไทยบ้างเล็กน้อย พวกชาวบ้านเห็นเข้าแล้วก็เกิดความเลื่อมใส นิมนต์ให้ท่านพักอยู่ ท่านก็พักชั่วคราว ตามที่ท่านสังเกตดู พวกเขาเป็นคนที่มีศีลธรรมดี เวลาเขาขายของกันนั้น เจ้าของร้านบางทีก็ไม่อยู่เฝ้าหน้าร้าน เขาเขียนราคาติดสิ่งของไว้เสร็จ คนซื้อไม่เห็นเจ้าของร้านก็เอาเงินวางไว้ให้ แล้วหยิบเอาของนั้นไปตามราคา การลักการขโมยไม่มี ผู้คนมีรูปร่างหน้าตาสะอาด ท่านรำพึงว่า ธรรมะอะไรหนอ ที่ทำให้พวกเขาเหล่านี้มีศีลธรรมอันดีงาม น่าแปลกใจจริง เพื่อการแสวงหาเฉพาะธรรมะเท่านั้น ท่านทั้งสองจึงไม่พยายามที่จะสอนใคร และหาความสนิทสนมกับใครๆ เพราะต้องการปฏิบัติมากกว่า อันแดนพม่ากับแดนไทยนี้ท่านเล่าว่า มันกีดกันด้วยภูเขาลูกใหญ่จริงๆ ไม่เหมือนทางภาคอีสานของไทย ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วภูเขาลูกเล็กๆทั้งนั้น เสือช้างงูจงอาง หมีวัวกระทิง ท่านอาจารย์ไม่พบบ้างเหรอ ผู้เขียนถาม ท่านตอบว่า ไม่ต้องพูดถึงหรอก ตลอดระยะทางก็มีแต่เฉพาะพวกมันทั้งนั้น ก็เข้าไปป่าทึบซึ่งเป็นเขตของมัน แม้พวกเราจะจำวัดในป่ากันสองรูป ก็ไม่อยู่ใกล้กัน เสียงช้างและเสือนะเหรอ อ๋อ ชินต่อพวกมันเสียแล้ว แม้แต่จะเดินสวนทางผ่านกันไป ก็ทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ การเดินทางของเราทั้งสองคราวนี้ ไม่ได้มีการสนทนาธรรมเท่าใด เพราะต่างเอาความเพียรเป็นสำคัญ เมื่อจะพึงรับความสงบเย็นใจก็ถือว่าใช้ได้ บางครั้งเดินไปเหนื่อย หยุด หยุดทำไม นั่งสมาธิ ถ้าไม่พบบ้านเรือนเลยก็ต้องอดอาหาร ก็เทวดาไม่ใส่บาตรเหรอครับ ผู้เขียนย้อนถาม เทวดาก็คือคนใจบุญ เห็นมีแต่ต้นไม้จะมีเทวดาที่ไหนมาใส่บาตร เราทั้งสองอดอาหารโดยการเดินทางบ้าง บางครั้งนานถึงสามวัน เพราะไม่มีบ้านคน ดื่มเฉพาะน้ำ แต่ไม่ได้กระทบกระเทือนจิตใจของเราแต่อย่างใดเลย มันเป็นความพอใจ จึงไม่เห็นจะเป็นการหนักใจอะไร เข็มทิศก็ไม่มี การเดินทางมิหลงแย่เหรอครับ ผู้เขียนซักถาม เราก็ถามชาวบ้านเขาไปเรื่อยๆ ไปถูกบ้างผิดบ้างตามเรื่อง ส่วนการผจญกับสัตว์ป่านะเหรอ ก็ไม่เห็นเป็นสิ่งน่าอัศจรรย์อะไร วิริยัง นายพรานป่าพวกเขาไปตามป่าดงพงพี พบงูฆ่างู พบเสือฆ่าเสือ พบช้างฆ่าช้าง นอนกลางดงกลางป่า ไม่เห็นเขาจะกลัวอะไร พวกพรานทั้งหลายซึ่งเป็นนักล่าสัตว์ เขาผจญกับพวกสัตว์ร้ายมากกว่าเรา เราไม่จำเป็นจะต้องถือว่าการผจญกับพวกสัตว์ร้ายเป็นเรื่องสำคัญ เราถือว่าการปฏิบัติที่เรากำลังจะต่อสู้กับกิเลสภายในนี่แหละ สำคัญกว่า การเดินทางอย่างทุรกันดารและยาวไกลคราวนี้ ก็ทำให้เกิดผลทางใจแก่เราไม่น้อยเลย เป็นเหตุให้เกิดความกล้าหาญในทางใจขึ้นอีกมาก ท่านก็พยายามหาอาจารย์ผู้สอนกรรมฐานหลายต่อหลายท่าน ตามทางที่ไปจนถึงพระธาตุชเวดากอง ซึ่งใช้เวลาทั้งหมดแปดเดือน แต่ยังไม่ได้ผลเป็นที่พอใจ และก็ไม่ผิดอะไรกับที่ไปประเทศลาว จึงทำให้ท่านคิดจะกลับประเทศไทยต่อไปอีก ตามข่าวเล่าลือว่า อาจารย์ที่ประเทศพม่านี้เก่งในทางการสอนและปฏิบัติกรรมฐานมาก ท่านได้เสาะแสวงหา ตั้งปัญหาถามทุกอย่าง คำตอบยังไม่เป็นที่พอใจ เพราะเหมือนกับที่เราทำอยู่เดี๋ยวนี้ ไม่ได้ยิ่งขึ้นไป แม้เราจะถามให้สูงขึ้นซึ่งอรรถปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติทางใจ แต่เราก็ไม่มีปัญญา เรามีความรู้เท่าไหร่ก็ถามเขาเท่านั้น มิใช่ถามเพื่อการลองภูมิ เหมือนกับคนทั้งหลายที่อวดดี ถามเพื่อจะแก้ตัวเอง เมื่อไม่มีความรู้ที่จะถาม ถามก็แค่ที่เรามีอยู่ มันก็จนใจ แล้วก็ไม่เห็นมีค่ามีประโยชน์อะไรที่จะอยู่ต่อไป ถ้าหากว่าเราจะพึงได้รับความรู้ก้าวหน้าต่อไปอีก เราก็เห็นจะไม่ห่วงอะไรข้างหลังเลย เพราะไม่เห็นมีอะไรจะให้ห่วง ดังนั้นเราทั้งสองจึงตัดสินใจกลับปีนี้ กลับโดยการเดินไม่ทันเสียแล้ว จึงต้องจำพรรษาอยู่ที่บนเขาแห่งหนึ่ง ในเขตเมืองมะละแม่ง เป็นเพียงสำนักสงฆ์มีพระอยู่องค์เดียว เมื่ออาศัยอยู่ที่นั้นมีกุฏิที่กำบังแดดฝน ถูกต้องตามพระวินัยนิยม ก็เร่งความเพียรไปตามที่พอจะทำได้ นับเป็นการเดินทางผจญภัย และหยุดจำพรรษาพักผ่อน ทั้งสองก็ปรึกษากันว่า ออกพรรษาแล้วจะเข้าไปประเทศไทยที่ไหนดี แต่ท่านมั่นบอกว่า พอแล้วผมจะกลับเข้ากรุงเทพ ส่วนพระอาจารย์มั่นเห็นว่าการปล่อยให้ท่านมั่นกลับเข้ากรุงเทพรูปเดียวคงไม่ดีแน่ ท่านจึงได้ไปส่งและพักแรมอยู่ที่วัดสระปทุมด้วยกัน ครั้งนั้นพอดีมีคนเยอรมันสองคน มีศรัทธาเลื่อมใสท่านมั่น ช่วยสร้างกุฏิถวาย และรู้จักคุ้นเคยกับพระอาจารย์มั่น ซึ่งท่านเล่าว่าชาวเยอรมันที่มีนิสัยดีรู้จักบุญบาป มาทำบุญในประเทศไทย เท่ากับเป็นเทวดาตั้งแต่ยังไม่ตายทีเดียว อ้าว ก็ฝรั่งชาติอื่นล่ะครับ ผู้เขียนย้อนถาม ก็เรายังไม่เคยเห็นเขาทำบุญเลย เราก็เลยไม่ต้องพูดถึงเขา ตอนพบถ้ำผาบิ้ง หลังจากนั้นท่านอาจารย์มั่นก็ธุดงค์รูปเดียว คราวนี้ไม่มีใครเป็นเพื่อนแล้ว ตรงไปยังจังหวัดเลย เพราะจังหวัดเลยมีภูมิลำเนาเป็นป่าใหญ่ มีภูเขาและถ้ำใหญ่มาก ตามปกติถ้ำใหญ่ๆ ท่านไม่ค่อยจะชอบ ท่านชอบถ้ำเล็กๆ มีภูเขาไม่ค่อยสูงนัก พอขึ้นลงได้สบาย จึงจะอยู่นาน ท่านค้นพบถ้ำหนึ่ง ชื่อถ้ำผาบิ้ง อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ณ ที่ถ้ำผาบิ้งนี่ต้องนับว่าเป็นสถานที่สัปปายะแก่ผู้บำเพ็ญความเพียรเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งในขณะที่เขียนนี้พระอาจารย์หลุย ซึ่งเป็นศิษย์คนสำคัญของท่านอาจารย์มั่นรูปหนึ่ง ได้อาศัยอยู่และกำลังพัฒนาให้เป็นที่เหมาะสมสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ท่านอาจารย์มั่นเล่าว่า ในครั้งแรกของการมาที่ถ้ำนี้ หลังจากตรากตรำมาจากประเทศพม่าแล้ว ก็รู้สึกว่าได้รับความสงบมากพอสมควร การอยู่ที่ถ้ำผาบิ้งแต่รูปเดียวจึงเป็นการทำความเพียรที่ได้ผลมาก แต่ก็ยังไม่ได้ปัญญาหรือเป็นที่แน่ใจอย่างไรเลย เพราะท่านอาจารย์มั่นท่านเป็นผู้ที่รักความจริง สิ่งปลอมแปลงหรือสิ่งหลอกลวงท่านไม่ชอบ ขณะที่ผู้เขียนนั่งฟังท่านเล่า ได้ปรารภถึงผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในครั้งนั้นว่า การเชื่อมงคลตื่นข่าวนี้ไม่ดีเลย ยิ่งเป็นพระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนา ทำว่าตนไปอยู่ถ้ำอยู่เขา หวังเพื่อให้ดัง แล้วมีคนไปหามาก นั่นคือพาให้เขาหลง ขณะที่ท่านเล่านั้นมีพระอาจารย์รูปหนึ่งอยู่ที่ภูค้อ มีคนไปหามาก ท่านไม่ฉันข้าวอยู่แต่ในถ้ำ ท่านพระอาจารย์มั่นพูดกับผู้เขียนว่า พวกเธออย่าทำอย่างนั้น อย่าไปอยู่ถ้ำอยู่เขาให้คนแห่กันไปหา มันบ่แม่น หมายความว่ามันไม่ถูก ท่านบอก นักบวชที่อยู่ถ้ำเขาเพียงต้องการวิเวก จะไปเที่ยวป่าวประกาศไปหาพระในถ้ำให้เอิกกระเริกนั้น ผิดวิสัย อย่าว่าแต่ใครเลย แม้แต่อาจารย์ของข้าพเจ้าผู้เขียนเอง ก็ถูกท่านดุเอา ตอนที่ท่านพระอาจารย์มั่นอยู่วัดบ้านหนองผือ ท่านเคยพูดว่า กงมา เธอไปอยู่ในถ้ำและเที่ยวทำโน่นทำนี่ เขาเล่าลือ มันบ่แม่นนะ ให้อยู่อย่างสงบจริงๆจึงจะถูก ซึ่งผู้เขียนได้ยินมากับหูอย่างนี้ แม้ท่านจะมาอยู่ที่ถ้ำผาบิ้งนี้นาน แต่ท่านก็พยายามหลบหลีกผู้คนที่จะมาเห็นตัวท่านว่าวิเศษ ดูเอาเถิด แม้แต่กลดของท่าน ท่านเล่าว่า เรายังต้องเอาร่มจีนกลาง แล้วเอาผ้ามุ้งมาย้อมกลัก ทำอย่างนี้ต้องการจะไม่ให้มาหาของขลัง เพราะเขาจะได้เข้าใจว่าเราไม่ใช่พระธุดงค์ ท่านพระอาจารย์มั่นพยายามหลบหลีกการมีชื่อเสียง และชุมนุมวุ่นวาย ซึ่งตรงกันข้ามกับพระที่อยู่ถ้ำป่าเขา เพื่อต้องการหาชื่อเสียงให้วุ่นวายไป เพราะพระภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นธรรมะป่า อะไรอะไรทำนองนั้น ต้องการอยากจะหาชื่อเสียงให้กับตัวเองด้วยวิธีการต่างๆนานา ส่วนท่านพระอาจารย์มั่นหาเป็นเช่นนั้นไม่ ท่านรักความสงบ โดยไม่เห็นแก่หน้าใครเลย ใครจะมารบกวนความสงบของท่านไม่ได้ ดูแต่วันหนึ่งท่านอยู่บ้านนามน เวลาเย็นท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ มีคุณโยมนุ่มชุวานนท์ คหบดีจากจังหวัดสกลนคร จะเข้าไปถวายสิ่งของและนมัสการ เดินเข้าไป สามสี่ คน เวลานั้น ท่านยังต้องไล่ตะคอกให้ออกจากวัดไปโดยเร็ว เพราะเวลานี้ต้องการความสงบ อย่ามายุ่ง จนคุณโยมต้องวิ่งหนีกลับกันจ้าละวัน ซึ่งผู้เขียนก็ได้เห็นมาด้วยตาตัวเอง นี่แหละจึงเห็นได้ว่าท่านอาจารย์มั่นมิได้ต้องการมีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ต้องการอามิตรอันจะนำมาซึ่งการทำลายความสงบ อันเป็นยอดปรารถนา คุณโยมที่อ้างถึงนี้เป็นโยมที่เคยอุปถากมาตั้งแต่พระอาจารย์เสากันตสีละเถระ ครั้งยังมีชีวิตอยู่นั้น แทนที่ท่านอาจารย์มั่นจะเอาอกเอาใจ แต่ท่านต้องขับไล่ไสส่งไป เพราะมาก่อกวนความสงบ ต่อมาภายหลัง คุณโยมนุ่มก็ได้เข้าใจเรื่องนี้ดี จึงได้มานมัสการในเวลาอันสมควร ณที่ถ้ำผาบิ้งนี้ท่านบอกว่า ยังไม่สามารถจะแก้ความสงสัยของการปฏิบัติได้ แม้ว่าจะคิดดำเนินการปฏิบัติอย่างทุรกันดารแสนที่จะตรากตรำแล้ว สงบก็ถึงที่สุดแล้ว วิเวกก็ถึงที่สุดแล้ว นั่งสมาธิก็ถึงที่สุดแล้ว เข้าป่าก็ถึงที่สุดแล้ว เข้าถ้ำไหนที่ใดก็ถึงที่สุดแล้ว ในที่สุดท่านก็เดินทางกลับมายังวัดเลียบ จังหวัดอุบลราชธานีอีก เพื่อมาพบกับท่านอาจารย์เสา จากนั้นเมื่อท่านพักอยู่ที่วัดเลียบ ท่านก็พยายามทำความเพียรอย่างเต็มกำลัง เพราะวัดเลียบในสมัยนั้น สงบสงัด ไม่พลุกพล่านเหมือนในปัจจุบันนี้ ตอนสุบินนิมิตเกิดขึ้น เหมือนกับธรรมะบันดาล โดยความที่ท่านอาจารย์มั่นได้พยายามอย่างจดเหนือจดใต้ รอบฟ้าแดนดินก็ว่าได้ และยังไม่ได้สมดังความมุ่งหมาย ถ้าเป็นอย่างเราๆท่านๆ เห็นท่าจะต้องล้มเลิกการปฏิบัติเสียแล้ว เพราะลำบากแสนสาหัสจริงๆ ท่านยังพูดกับผู้เขียนเสมอๆ ขณะที่ผู้เขียนตำหมากถวายท่านตอนกลางวันว่า วิริยังเอ๋ย มันแสนสาหัสสากันจริงๆนะ เราได้ตรากตรำทำมา เกือบจะเอาชีวิตไปทิ้งเสีย ที่ในกลางป่าดงพงไพร โดยไม่รู้ไม่เห็นอะไร มันสาหัสก็แสนสาหัส มันสากันก็แสนจะสากัน แต่มันก็มีอะไรอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้เราต่อสู้ไม่เคยกลัว แล้วก็ไม่ถอยให้แก่มัน แม้แต่ก้าวเดียว ก็เหมือนกับธรรมะบันดาล คือค่ำคืนวันหนึ่ง ขณะที่เราได้หลับไปแล้ว แต่การหลับของเราในขณะนั้นก็เหมือนจะตื่น เพราะต้องกำหนดจิตให้มีสติไว้เสมอๆ ท่านเล่าว่า เราก็ฝันไปว่าเราเดินออกจากบ้านไปตามหนทาง แล้วก็เข้าสู่ป่าที่รกชัด มีทั้งหนามและไม้รกรุงรัง ท่านก็เดินผ่านป่านั้นเรื่อยไป ก็ได้พบกับต้นชาติต้นหนึ่งที่ล้มตาย มีกิ่งก้านผุไปหมด ท่านก็ขึ้นบนขอนไม้ชาติที่ล้มนั้น จึงสังเกตดูก็รู้ว่าเป็นต้นชาติที่ตายสนิท ไม่มีทางจะงอกงามขึ้นมาได้อีก มองไปข้างหน้า เป็นท้องทุ่งเวิ้งว้าง ปลอดโปร่งกว่าทางที่ผ่านมา ขณะนั้นปรากฏว่ามีม้าสีขาวตัวหนึ่ง วิ่งมาจากไหนไม่ทราบ แล้วก็เข้ามาเทียบข้างขอนไม้ชาติ ที่ท่านกำลังยืนอยู่นั้น ท่านก็ขึ้นบนหลังม้าขาวนั้นทันที ม้าก็พาท่านวิ่งห่อเต็มเหยียดไปกลางทุ่ง พอสุดทุ่งก็พอดีพบตู้พระไตรปิฎก ตั้งตระหง่านอยู่ข้างหน้า ม้าก็ได้หยุดลงตรงนั้นพอดี แต่ท่านไม่ได้เปิดตู้พระไตรปิฎกนั้น ก็พอดีรู้สึกตัวตื่นขึ้นเสียก่อน ครั้นเมื่อท่านตื่นขึ้น ก็ได้ทบทวนตามเหตุการณ์ต่างๆ ที่ได้สุบินนิมิตนี้ เกิดความมั่นใจและทำนายนิมิตนั้นตามลำดับว่า ที่เราออกจากบ้านไปนั้น คือเราได้ออกจากความเป็นฆราวาส แต่ไปพบป่ารกชัด แสดงว่าเราได้เดินทางไป แต่ยังไม่ถูกทางจริง จึงต้องลำบากอย่างหนัก แต่การที่เราได้ขึ้นบนขอนไม้ที่งอกอีกไม่ได้นั้น แสดงว่าอาจจะเป็นชาติสุดท้ายของเรา ด้วยการแสวงหาธรรมในทางที่ถูกต้องต่อไป ทุ่งว่างเป็นทางที่จะปลอดโปร่ง ในการที่จะดำเนินการปฏิบัติที่ไม่มีความลำบากนัก การที่เราได้ขี่ม้าขาว หมายถึงการเดินไปสู่ความบริสุทธิ์อย่างรวดเร็ว การไปพบตู้พระไตรปิฎกแต่ไม่ได้เปิดดูตู้นั้น คือเราไม่ได้ถึงปฏิสัมภิทาญาณ ถ้าได้เปิดตู้นั้นดูก็คงแตกฉานกว่านี้ นี่เป็นเพียงพบตู้ ก็ถึงเพียงปฏิสัมภิทานุศาสตร์ มีการสอนผู้อื่นได้บ้างเท่านั้น เมื่อเหมือนบุญบันดาลเช่นนี้ก็ทำให้ท่านเกิดความมั่นใจขึ้นมาอีกมาก ในการที่จะดำเนินการปฏิบัติต่อไป ท่านเล่าว่า จากนั้นท่านได้พยายามอยู่อย่างเดียว คือเมื่อจิตได้พลัง เกิดความสงบ และความแกร่งขึ้นในจิตนั้นแล้ว ท่านก็ไม่ให้มันสงบเหมือนแต่ก่อน เพราะแต่ก่อนนั้นถือเอาความสงบเป็นใหญ่ แต่ตอนนี้ท่านพยายามที่จะกำหนดจิตพิจารณากายคตาอย่างหนัก ท่านได้ใช้กระแสจิตกำหนดเข้าสู่กายทุกส่วน ทั้งยืนเดิน นั่งนอน ให้จิตนี้จดจ่ออยู่ที่กาย ทั้งนี้เพื่อพิจารณาให้เกิดความเบื่อหน่าย บางครั้งท่านเดินจงกรมอยู่ ปรากฏว่าท่านได้เดินลุยเหยียบไปบนร่างของคนตาย ซึ่งนอนเรียงรายอยู่ทั่วไป การกระทำเช่นนี้ใช้เวลานานหลายเดือน ทั้งก็รู้สึกว่าจะเกิดปัญญาขึ้นมาบ้าง ซึ่งก็ไม่เหมือนเมื่อคราวทำจิตให้สงบ ไม่เกิดปัญญาเลย มีแต่อยู่เฉยสบายๆ ก็สบายจริง แต่ก็ได้แค่สบาย ไม่ยิ่งขึ้นไปกว่านั้น ยังบังเกิดความหวั่นไหวไปตามกิเลสอยู่ ครั้งนี้รู้สึกว่าความหวั่นไหวตามอารมณ์ชักชะงักลง จึงปลงใจว่าน่าจะถูกหนทางแล้วกระมัง นิมิตที่ท่านตีความนี้ ต่อไปจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า เราก็ต้องมาติดตามนะคะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ